สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับ วันนี้อยู่กับคลิปเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะครับ วันนี้จะพามาจัด deck กันหน่อยนะครับเมื่อหลายวันก่อนนะ ได้ทำ deck เกี่ยวกับฮีโร่ไปตัวนึงแล้วนะครับ ก็คือ Destiny Hero Return นะครับ เป็น Destiny Hero ของ S Phoenix นะครับ ซึ่งกลับมาพร้อมกับ Destiny Hero Dead Guy แล้วก็ skill หอนาฬิกานะครับผมวันนี้ก็เลยมาทำเป็น Evil Hero ของ Hao Judai มานะครับแหมรู้สึกชอบรู้สึกช่วงนี้ชอบฮีโร่เป็นพิเศษนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่า deck จะเป็นยังไงนะครับ นี่หน้าตาของ deck คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ skill ที่เราใช้นะครับก็คือ Supreme King Castle Revelation นะครับ skill นี้นะครับจะทำให้เราสามารถเสก field สนามนะครับ ตัวนี้ปราสาทแห่งความมืดนะครับ Supreme King Castle นะครับขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยการที่เราจะต้องมี ตัวโชว์ไอตัวใบฟิวชั่นนะครับ spell card หรือว่าเป็น fusion spell card อื่นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถโชว์ใบนี้ได้นะ Dark Fusion นะครับ ปุ๊บพอเราโชว์ให้คู่ต่อสู้ดูปุ๊บเราสามารถเรียกเสกปราสาทขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้ว monster ที่เราจะใช้ในการโจมตีในเกมบุกนะครับ ก็คือตัว Evil Hero Dark Gaia นะครับ ตัวนี้จะเป็นการฟิวชั่นระหว่าง monster ประเภท Fiend นะครับปีศาจเนาะแล้วก็ Rock Type monster นะครับ monster ประเภทหินอีก 1 ตัวนะครับ1บวก1แล้วค่าพลังโจมตีของตัวเนี้ย ตอนแรกมันจะขึ้นว่าอะไรนะครับ แล้วก็มันจะเกิดจากการ combo รวมกันระหว่างค่าพลังโจมตีนะครับ อาทิเช่น เราใช้ตัวนี้นะครับ Valkyrian the Magna Warrior พลัง 3,500นะครับ แล้วถ้าบวกกับตัวนี้นะครับ 2,600รวมกันก็จะเป็นเท่าไหร่ 6,100 ใช่ไหม นี่ก็จะเป็นพลังโจมตีประมาณ 6,100 นะครับ หรือว่า 3,500 แล้วไปบวกกับ 2,100 นะครับก็จะเป็นประมาณ 5,600 นะครับ ซึ่งอยู่ที่ว่าเราจะรวมยังไงนะ แล้วก็สามารถใช้ Dark Calling Fusion จากในสุสานได้ด้วยนะครับ โดยการ banish card ออกไป แล้วเข้ากับฟิลได้ 2 รอบนะครับ แล้วก็ตัว Dark Fusion จะมี ที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ monster ที่เกิดจากการฟิวชั่นเนี่ย จะไม่ถูก target โดย Spell Trap หรือว่า Effect Card ของคู่ต่อสู้ใน turn นั้นนะครับอันนี้ก็คือสำคัญเลยเนาะ สำหรับ คร่าวๆนะครับที่เราจะใช้ deck เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยที่มี Valkyrian the Magna Warrior นะครับ2ใบเนาะ แล้วก็ของผมใส่ Evil Hero Malicious Aid 1ใบนะครับ แล้วก็ Adasko อีก1ใบนะครับ Evil Hero ตัวนี้นะครับ สามารถใช้เป็น เอฟเฟกต์พิเศษเพื่อดึง Dark Fusion หรือว่าเป็น Dark Calling ขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็ Elemental Hero Star t o นะครับ3ใบนะครับ Alpha the Electromagnet Warrior นะครับ3ใบเพื่อจะเอาไว้ดึง วาคิเลียนให้ขึ้นมือนะครับ แล้วก็กอกอนิก กาโกกอยนะครับตัวนี้จะเป็น monster ประเภทหิน3ดาวนะครับ จะใช้ได้ตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษก็คือมันจะตามตัว3ดาวลงมานะครับเมื่อเรา summon ตัว3ดาวอย่างอัลฟานะมันก็จะโดดตามลงมาได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถเอามาทำ Xyz 3ดาวตัว Gorgonic Guardian เอาไว้ป้องกันได้นะครับหรือจะไว้ช่วยบุกก็ได้นะแต่ส่วนมากจะใช้เป็นตัวป้องกันมากกว่านะครับการป้องกันของ deck เนี้ยจะอยู่ที่ Gorgonic Guardian เลยนะครับร่วมกับ พวกการ์ด trap ต่างๆนะครับที่มีตอนนี้ใส่ไปแค่2ใบนะครับหรือใครจะใส่เป็น hand trap เป็นคลิปโป้อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่า Dark Gaia เนี่ยสามารถทำบังคับให้กับมอนที่ป้องกันอยู่หรือว่าคว่ำอยู่เนี่ยหันหน้าขึ้นมาโจมตีได้นะครับเป็นเอฟเฟกของ Dark Gaia อยู่แล้วนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวบุกนะครับก็คือการใช้ Dark Gaia ร่วมกับปราสาทนะครับไม่ว่าจะเรียกออกมาแบบพลัง 6,100 พลัง 5,600 นะครับหรือว่าอาจจะพลัง 3,000 กว่าแต่เราสามารถใช้ตัวปราสาทนะครับ skill ปราสาทตัวปราสาทนี้นะครับจะทำให้เราสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับ Dark Evil Hero Gaia ได้นะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะ จริงๆ Gorgonic ผมอยากใส่2ใบด้วยซ้ำนะครับตัว4ดาว Exceed โอกาสใช้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าสตาร์โตเนี่ยเอาไว้สำหรับเรียกอาดัสโกหรือว่าเรียก มาลิชิสเอทขึ้นมือนะครับหรือเอาไว้ทำลายแผงหลังมากกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอาดัสโกเองส่วนมากก็เอาไว้ใช้ส่งลงสุสานเพื่อเรียกพวก Dark Fusion Dark Calling ขึ้นมือมากกว่านะครับเลยไม่มีโอกาสที่จะได้มายืนอยู่พร้อมกันเท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับ deck นี้ก็ จะออก แนวว่าการบุกเนี่ยค่อนข้างดุนิดนึงนะครับ สามารถโจมตีได้แรงเลยแหละพลังโจมตีสูงนะครับแต่ว่าการป้องกันดูจะเป็นจุดอ่อนนิดนึงนะครับก็ยังไงก็ลองปรับดูก็ได้นะ สามารถใส่การ์ดเพิ่มได้นะครับใส่อีกใบก็ได้ใส่อย่างตัวนี้ไปก็ได้นะครับเผื่อฟิวชั่นเราขาดวัตถุดิบสายฟินนะเราสามารถใส่ราวิเอล Lord of Phantasm หรือว่าใส่เป็นรู้สึกว่าจะเป็นลาวาโกเลมก็ได้นะครับ เดี๋ยวลอง search ดู ฟินที่มีพลังเยอะๆนะครับ จะใส่เป็นลาวาโกเลมก็ได้นะพลัง 3,000 นะครับก็สามารถเอามาใช้ฟิวชั่นได้นะครับหรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรไปนะครับตัวนี้ก็ได้นะเนี่ย นะครับ ultimate แต่ของผมนี่ใส่แค่คร่าวๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าต้องการเล่นให้มันสมดุลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปปรับเพิ่มเนาะโอเคเพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้นะครับ deck นี้นะครับใบที่สำคัญก็จะเป็น อาดัสโก สตาร์โตสนะครับแล้วก็ตัวฟิวชั่นรวมถึงตัว Alpha Magnet Warrior ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดู replay การเล่นของ deck นี้นะครับ ก็เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ deck นี้นี่ยัง ไม่ได้เก่งขนาดว่าจะเอาขึ้น King ได้ง่ายๆนะครับ <laughs> เอาไว้เล่นสนุกๆกับเพื่อนมากกว่านะครับแบบเน้นเท่เน้นแบบเบ่งพลังอะไรอย่างนี้นะอันนี้เราก็เอามาใช้เล่นกับคุณออนสนุกๆนะครับ3เกมนะมาดูกันดีกว่านะครับ ก็เจอกับ DDD ปราสาททองเหมือนเดิมนะครับ เราได้เริ่มก่อนนะครับก็จุดอ่อนของ deck นี้นะครับเวลาได้เริ่มก่อนนี่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับถ้ามือไม่ขึ้นนะ รอบนี้ยังดีมีกับดักมาช่วยป้องกันนะครับ เริ่มกันเลย อันดับแรกลงกับดักไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใช้ซาโตะนะครับเรียก อาดัสขึ้นมานะครับอาดัสโก turn ของคุณออนบ้างนะครับ ใช้ Dark Contact เรียกออกมาเรียก ไนฮาวขึ้นมือไปนะครับแล้วก็เซตการ์ดไว้1ใบ โอ้ใช้เอฟเฟกของกิฟแฟนทอมนะครับเรียกปราสาททองมากันไว้ด้วย แล้วก็ฟิวชั่นโดยใช้สแลมนะครับ เรียกเบวูฟมา โอเคแล้วก็ใช้ไนฮาวนะครับ เอฟเฟกเรียกดึงคิงเพนดากอนขึ้นมา synchro กลายเป็นอเล็กซานเดอร์เนาะแต่ว่าเข้าทางเรานะครับเพราะว่าเราหมอบหลุม2ไว้นะครับ เรียบร้อย ระเบิดไปก่อนนะครับ ทีนี้ turn ของเราบ้างนะครับจั่วได้ กากอโกนิกกาโกกอยนะครับ เราใช้อดัสเปลี่ยนเป็น Dark Calling นะครับแล้วก็ลงซาโตสไปอีก1ใบนะครับ ใช้เอฟเฟกต์ซาโตสทำลายปราสาททองนะครับเราใช้ Dark Calling นะครับฟิวชั่นจากในสุสานนะครับ โดยใช้อาดัสโกกับ อิเล็กโทรอัลฟาเดอะอิเล็กโทรแมกเนติกวอริเออร์นะครับ เรียก Dark Gaia มานะครับเราตีเข้าไปก่อนเลย 3,800 นะครับตามด้วยสตาร์โตสตีต่อนะครับ อันนี้ก็ฉวยโอกาสเล่นเกมเร็วนะครับ โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับมา รอบนี้ อัลฟาขึ้นมือ อาดัสโกขึ้นนะครับแล้วก็กาโกกอยขึ้น2ตัวนะครับ แต่ว่าเราได้เริ่มที่หลังนะครับโอ้ฝั่งนู้น เซตปราสาททองรอไปแล้วนะ <laughs> จอยแย่อีกแล้วนะครับต้องมายิงอีกแล้ว แล้วก็ ใช้ปราสาททองเรียกนกมาขวางไว้นะครับ turn ของเราบ้างนะครับ ใช้อาดัสโกนะครับเรียกเป็น Dark Fusion ขึ้นมานะครับแล้วก็เรียกปราสาทขึ้นมาไว้ก่อน แล้วก็ลงอัลฟานะครับ เสร็จปุ๊บ ก็โกนิกกาโกกอยนะครับโดดตามอัลฟาไปแล้วก็เอฟเฟกของอัลฟานะครับดึงวันคิเลียนขึ้นมือนะครับ แล้วก็เอ็กซีดครับ ปึ๊บ เรียกกอโกนิกการเดียนมาค้ำไว้ก่อนนะครับ ฝั่งนู้น เรียกเบวูฟมาแล้วนะครับ
Dark Contract with the Gates effect activates.
แล้วก็ใช้ Dark Contract ดึงไนท์อาวขึ้นมือนะครับ
Dark Contract with the Swamp
แล้วก็ใช้
Forming a force that will bring you to your
Dark Contract สแวมคิงนะฟิวชั่นเรียก แรกหน้ารอออกมานะครับ ซีซ่าล็อกจะตีนะครับนี่เอฟเฟกของโกโกนิกนะครับทำให้พลังโจมตีเหลือศูนย์นะ
Exactly what you need. I end
ทีนี้นะครับใช้ Dark Fusion นะครับฟิวชั่นวันคิเรียนนะครับกับ Evil Hero Malicious Aid นะครับเรียก Dark Gaia มาตัวนี้นี่น่าจะพลังโจมตี 5,600 นะ อ๋อเป็น 6,100 เนาะ นะครับแล้วก็ใช้ซาโต้นะครับตามมายิงปราสาททองทิ้งนะครับแล้วก็ใช้ Dark Gaia บุกเข้าไปเลย นะครับจริงๆเนี่ยจะง่ายกว่านี้ถ้าไม่ติดปราสาททองนะ
Well done.
โอเคนะครับอีกเกมหนึ่งนะครับ
When the strong devour the
รอบนี้ขึ้นทั้งอัลฟาทั้งกอโกนิกแล้วก็ทั้งกับดักเลยนะครับได้เริ่มก่อนด้วย เซตกับดักเลยครับอัลฟาลงไป เรียกวันคีเลียนขึ้นมือเอฟเฟกกอโกนิกโกโกกอย กระโดดตามไปนะครับ ปุ๊บเอ็กซีด เรียก กอโกนิกการ์เดียนขึ้นมา
I haven't shown
แล้วจบ turn ไว้นะครับ
I activate the spell.
ฝั่งนู้นใช้ Dark Contact แล้วก็
Dark Contract with the Gates effect.
Dark Contact สแวมคิงนะครับสองอย่างเลย เรียกสแลมขึ้นมือไปแล้วใช้สแลมฟิวชั่นลงมา เป็นเฟรมคิงเกงคีสนะครับ
The Tuner Monster
แล้วก็ไนอาวลงมา ไนอาวเรียกเพนดากอนจากในสุสานขึ้นมานะครับตรงนี้ต้องเปิดแล้วนะครับเพราะว่า ตัวเพนดากอนมี skill ยิงนะครับ
Contract with the Swamp King's effect activates. I'm forming a force that
คุณออนใช้อันนี้ฟิวชั่นเรียกแร็กนาร็อกมาอีกทีนะครับ
The true
แต่ว่าเหมือนเดิมนะแร็กนาร็อกตีไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีกอโกนิกอยู่นะครับทำให้พลังโจมตีเหลือศูนย์ไป
Ahead and rebuild your
พอตอนนี้มาถึง turn เรานะครับ ลงซาโตสมาเลยนะครับ แล้วใช้เอฟเฟกของโกโกนิกนะครับทำให้พลังโจมตีของ ซีซ่าเป็นศูนย์นะครับ เสร็จปุ๊บใช้เอฟเฟกนะครับต่อเนื่องนะครับทำลายไปเลย แล้วใช้ซาโตสตีเข้าไปนะครับใส่ไนอาวตามด้วยโกโกนิกตีปิดเกมไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับสำหรับ deck นี้ ก็สามารถจัดทำไว้เล่นสนุกสนุกเท่ๆได้นะครับกับ skill ปราสาทแห่งความมืดนะครับ ของ ฮาโอจูไดนะครับ Supreme King Castle Revelation นะครับ กับ Dark Evil Hero Dark Gaia นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอยากใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับการทำ deck ต่างๆนะครับรวมถึง ข้อมูลอัปเดตข่าวสารของเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับกิจกรรมต่างๆด้วยเนาะรวมถึง deck farm นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหรือว่าไลฟ์หน้าช่วงนี้ไลฟ์อาจจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าติดภารกิจบางอย่างเนาะก็ไว้เดี๋ยวว่างๆมาไลฟ์กันต่อเหมือนเดิมนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ